จับจุดดีๆให้ได้แล้วเล่นให้คล่องคำนี้ครับ ถ้าผมแนะนำคนที่ผมรักได้ผมก็จะแนะนำคนเราทำอะไรได้หลายอย่างแต่การที่เรามาจับจุดดีๆของชีวิตเราให้ได้ เราไปเล่นไปทำไปศึกษาไปเรียนรู้ให้คล่องให้ชำนาญ ในสิ่งที่เราจับจุดได้อย่างบางคนเนี่ยจับจุดได้ว่าตนเองเนี่ยชอบชอบวาดภาพชอบ การสร้างนะครับการก่อสร้างเนี่ย ก็ไปทำ สถาปนิกเป็นวิศวกรอย่างนี้เป็นต้นนะครับบางคนจับจุดได้ว่าเราเนี่ย อารมณ์มันได้ มีใจรักในการร้องการเต้นโอ้โห มีคนที่ไปคล่องในการร้องการเต้น จับจุดว่าเราจะเล่นกอล์ฟ จับจุดชีวิตดีๆอย่างเช่นเรามี กิจการมีกลุ่มร่วมกันเนี่ยเฮ้ยการที่ทุกคนเห็นความสำคัญเห็นบทบาทของตนเอง การที่เห็นความสำคัญแต่ละคนร่วมกันต่างเห็นความสำคัญร่วมกันเห็นความสำคัญของความมุ่งหมายขององค์กร ร่วมกัน กิจการของเราก็จะดี กลุ่มของเราครอบครัวชุมชนของเราก็จะดี ไปจับจุดดีๆให้ได้แล้วเล่นให้คล่องอันนี้เนี่ยอยากให้ลองจริงๆนะครับอย่างวิดีโอหมายเลขที่ผ่านมาเนี่ย เป็นการทำการบ้านการคุยกันแล้วไปลองเป็นรอบๆผมเซตไว้สี่รอบ สิ่งที่ผมจะมาพูดเพื่อ เพื่อเพื่อไปทำอย่างวิดีโอนี้เนี่ยเอาไว้ฟังเองทุกวันนะครับผมก็จะจำได้ว่าอ๋อการที่ ฉลาด ในเสี้ยววินาทีนี้ให้ดี จริงๆแนวความคิดที่จะฉลาดในเสี้ยววินาทีนะครับแน่นอนบางครั้งก็ต้องย้อนกลับไปดูวิดีโอ หมายเลขที่ผ่านมาด้วย ก็ฟังเปิดฟังสบายๆนี่แหละนะครับ แต่ทั้งหมดมันคือ ผลจากการทำการบ้านแล้วรวบยอด มาเป็นการจับจุดจับจุดดีๆให้ได้ แล้วเล่นให้คล่อง เล่นให้คล่องก็คือไปคิดไปพูดไปทำไปสร้างสรรค์นั่นแหละนะครับ จากนั้นก็มีคำว่าฝืนดีกว่าถึงดีกว่าเรามาช่วยกันอันเนี้ยเป็นอดีตนะครับแต่ผมก็มาอัดไว้เพื่อ เอามาพูดไว้เนี่ยเพื่อให้ตนเองได้ฟังนะครับผมจะได้เปิดฟังแล้วเอาไปใช้ด้วยเพราะว่ามันก็เป็น จุดเปลี่ยน จุดที่ช่วยเปลี่ยนที่แรงพออ่ะต่อไปครับ การปฏิบัติที่เปลี่ยนชีวิตของผมจริงๆเนี่ยมีอยู่สามข้อ ข้อแรกผมใช้คำว่า ดีง่ายๆอารมณ์อาการ ข้อสอง ผมเขียนคำว่าดีกับตอนนี้ กับตัวเลือกเดียวตรงหน้านี้อันที่สามก็คือดีกับการท้าทายดีๆมันเป็นอย่างนี้ครับ ไอ้สามข้อเนี่ย ข้อแรกมันเหมือนกับการที่เราจะเห็นบางบางทีมีนักบวชอย่างเช่นพระเนี่ยไปนั่งสมาธิในถ้ำนานๆการปฏิบัติสมาธินานๆอะไรพวกนี้ คล้ายๆกัน แต่ก็ดึงมามาทั้งหมดแหละ ดึงเคล็ดวิชาไอ้ฌานโพชฌงค์อะไรพวกนี้มาใช้ทั้งหมดนะครับ อารมณ์อาการดึงมาใช้ทั้งหมด สงบเย็นเป็นประโยชน์ดึงมาใช้ทั้งหมด เพื่อให้เกิดอารมณ์อาการดีๆ อย่างยิ่งยิ่งถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยอารมณ์อาการสภาพดีๆ มันเป็นอย่างนี้ครับ เรานั่งเฉยๆ เราก็รู้สึกดี รู้สึกแช่มชื่น รู้สึกชื่นใจ รู้สึกดีกับชีวิต รู้สึกฉลาดนิดๆ รู้สึกแบบโชคดีนิดๆ โชคดียิ่งขึ้นขอบคุณ รักรู้สึกดีกับตนเอง โดยที่ยังไม่ไม่ต้องทำอะไรมาก มีสภาพที่ตื่นพร้อมอะไรประมาณเนี้ย รู้สึกดี รู้ตื่นเบิกบาน ก็รู้สึกดี ฝึกรู้สึกดีบ่อยๆ นะครับ ตรงนี้แหละ ฝึกรู้สึกดีบ่อยๆ นี่คือไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับ ดึงมาที่ความรู้สึกที่ดี ความภูมิใจในตนเอง พลังดี พลังบวกทั้งปวง คนที่ลองไปนานๆ ก็จะรู้ได้เอง ให้ผมพูดก็คือครับ การที่เราเจริญ มันเหมือนกับเราจะไปซ้อมกอล์ฟเนี่ย นี่คือจุดอ่อนของเรา เราจะแก้ให้ได้ เราก็ไปซ้อมจุดนั้นบ่อยๆ แต่อันนี้ไม่ใช่จุดอ่อนหรืออะไรนะครับ เราไปฝึกไปทำเพื่อให้มันก่อเกิดกับตนเอง อยู่ดีๆก็มาทำนะครับ อยู่ดีๆก็เนี่ยจะนั่งเฉยๆไม่นั่งเฉยๆ มีสติในลมหายใจแบบดีๆนะครับ เจริญฌานแบบดีๆ อารมณ์อาการแบบดีๆ ถ้าปรับสภาพแบบดีๆร่วมด้วยก็ดี นี่คือจุดที่หนึ่งอ่ะ แต่จริงๆแล้วมันต้องใช้ประกอบกันทั้งสามจุดนะครับอ่ะ ฝึกบ่อยๆอ่ะ ไม่ได้บอกว่าคนเราต้องเจริญฌานนิ่ง อารมณ์อาการสภาพมั่นคงจิตไม่หวั่นตลอดเวลา ไม่ใช่นะครับ มันคือการใช้พลังดีอย่างเหมาะสม แต่เราไม่ต้องเหมาะสมในวันแรก เราแค่มาเล่นบ่อยๆ อยู่ดีๆก็รู้สึกดีมันเหมือนกับ ผมจะดื่มน้ำเนี่ย มันก็แค่ดื่มน้ำ แต่ผมมีใจนึกถึงเวลาที่ผมหิวน้ำมากๆ กระหายน้ำมากๆ แล้วผมก็ดื่ม รสชาติของการดื่มน้ำเนี่ยรู้สึกว่ามันดีขึ้น แต่ไม่ต้องรอกระหาย เรารู้สึกดีกับการดื่มน้ำในตอนนี้อยู่แล้ว รู้สึกดีกับทุกอย่างอยู่แล้ว รู้สึกมีความรู้สึกดีๆมั่นคงแล้วแต่ว่าเราเรียนรู้มายังไง อันเนี้ยเป็นก้อนหนึ่งทำบ่อยๆนะครับทำในแบบของท่านเองเลย แล้วก็แบบที่เราจะมาคุยกันนะครับ ถ้าถ้าเราจะมาเป็นทีมร่วมกันตามวิดีโอหมายเลขต่างๆที่ผ่านมา แต่วิดีโอนี้เนี่ยคือขอแค่คนเราครับ จับจุดดีๆให้ได้ แล้วเล่นให้คล่อง อ่ะ ต่อไปครับ จุดที่สอง ไหนๆเราก็จะทำอยู่แล้ว หรือเป็นตัวเลือกเดียวตรงหน้าเนี่ย เราก็ดีกับมัน ก็ใช้พลังใช้ความรู้สึก จากที่เราเล่นบ่อยๆนั่นแหละ ไปปรับใช้กับการเดินอย่างเหมาะสม การดื่มน้ำอย่างเหมาะสม การทำงานอย่างเหมาะสม กิจกรรมนันทนาการด้วยทั้งปวงนะครับ การเล่นการเสพการสร้างสรรค์ทั้งปวงเนี่ย ที่ทำอยู่แล้วเนี่ย ทำให้มันดี ประกอบพลังดีกับกิจกรรมที่ดี เป็นตัวเลือกเดียวตรงหน้า อ่ะ ยังไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ทั้งหมดยังไม่ต้องเชื่อผม แค่ลอง แค่ดึงมาลองบ่อยๆ ถ้าติดใจก็ลองเพิ่มยิ่งขึ้น วิธีการก็คือฉลาดทำให้ติดใจ อย่างที่อัดวิดีโอนี้คืออะไรครับ อยากหาเพื่อนมาเล่นร่วมกัน เพราะว่าการเล่นแบบที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปเรื่อยเนี่ย มันคือการยกระดับพลังสร้างสรรค์ด้วย แล้วก็เป็นการป้องกันพลังเสียพลังลบที่จะเข้ามาด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ จุดที่สาม ดีกับการท้าทายที่ดี ยกตัวอย่างครับ เราก็มีความสุข แน่นอนเราเป็นคนมีความสุข เราเป็นคนมีความรู้สึกดีผ่อนคลายสบาย เพราะว่าก็เราดึงมาบ่อยๆ ดึงมาเล่นบ่อยๆ จากนั้นจะทำอะไรที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย จะเป็นงาน จะเป็นการเดิน จะเป็นการทำกับข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่ ดีกับการที่ทำดีนั้นนะครับ รู้สึกดีก็ดึงพลังจากจุดที่หนึ่งมาใช้นะครับ มันก็จะยิ่งเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้น แต่เราอาจจะยังไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการหรือความสำเร็จระดับที่สูงขึ้น สุขสมหวังสำเร็จนะครับ อย่าลืมสูตรนี้นะครับ สุขสมหวังสำเร็จ อ่ะ เอาที่พูดเนี่ย พูดเอาไว้ให้ตัวเองนึก และเผื่อใครจะมารวมทีมเราจะมาคุยกัน อ่ะ ไอจุดที่สามเนี่ยก็คือเราต้องท้าทายตนเองหน่อย อย่างเช่น เฮ้ย เราอยากหาเงินน่ะ เรามาคุยกันว่าเราจะเพาะเห็ดขายยังไง เราจะมาร่วมกันพัฒนาสินค้าและบริการบางอย่างเนี่ย ไปเสนอขายไปหาเงินยังไง เราจะสร้างกิจการร่วมกันยังไง ก็คือท้าทายหน่อยจากสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เพื่อยกระดับชีวิตในด้านต่างๆ ทุกท่านครับ การที่เราใช้สามจุดนี้ประกอบกันมันเหมือนกับวันนี้ว่างๆ โอ๊ย ตื่น จะตื่นนอนใช่ไหม อ่า ค่อยๆนวดตัวนะครับ รู้สึกดีสบายๆนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าจะ จะนอนจะยืดเส้นยืดสายพร้อมกับเจริญฌานไปด้วย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันจะเล่นหมุนวนอยู่อย่างนี้ พลังงานดีๆเนี่ยมันจะก่อตัวมันจะคึกคักอยู่ตลอดเวลา ก็คือดึงมาทำบ่อยๆ เพราะอะไรครับ เราจะงงๆไม่รู้จะทำอะไรก็ได้ แต่ต่อไปเราไม่งงอีกแล้ว นั่งก็นั่งให้ดี มีสติลมหายใจ มุทาลิ้นคอคางไหลหลังท้องทวาร มีสติกำกับทั่วร่าง อ่ะ ก็ไปเล่น ไปเล่นสนุกสนุกนะครับ คือเล่นได้หลายอย่าง เพราะอะไรครับ เรารู้ว่ากิจกรรมตอนนี้ที่ชัดเจนคืออะไร แล้วเราก็ไปเล่นดีๆ ดึงพลังจากทั้งสามจุดเนี่ย ให้หมุนวนส่งเสริมกัน แน่นอนครับ ถ้าย้อนกลับไปดูวิดีโอไอ้ที่ผ่านมารอบที่สี่ ก็คือสิ่งที่มันเป็นระบบเป็นวงจรพร้อมพลังที่หมุนวนยกระดับชีวิตไปตามลำดับ นี่แหละนะครับ การเล่นสามจุดนี้ ก็คืออยู่ดีๆก็เล่น เล่นกับกิจกรรมปกติ อ่ะ อยู่ดีๆก็เล่น เล่นกับกิจกรรมที่ต้องทำอยู่แล้ว เป็นปกติ เล่นกับกิจกรรมที่ท้าทาย หมุนวนบ่อยๆ พูดมาทำไมครับ ผมอยากเจอใครที่มาเล่นร่วมกัน แล้วเรามาเซตเป็นชมรม เซตเป็นชุม ชุมชน เซตเป็นกลุ่มของพวกเรา ถ้าเกิดว่าผมทำงานที่หน่วยงานใดก็แล้วแต่ มีคนมาเล่นแบบนี้ ผมว่ามันดีนะ อ่ะ ล็อตเนี้ยหมดเป็นสามจุดหลัก ต่อไปครับ เป็นข้อที่เราเอามาดู เอามาพิจารณาดูว่า เฮ้ย เราเจออะไร ชีวิตเนี่ย ทำให้โดดเด่นอยู่สามอย่างก็คือความสุข การสร้างสรรค์ และพวกเรา ความสุขก็คือไอ้ที่เป็นพลังดีทั้งหมด ส่วนการสร้างสรรค์ก็คือเอาพลังดีมาใช้อะไรประมาณนั้นนะครับ ความสุข การสร้างสรรค์ แล้วก็พวกเราหรือพวกพ้อง มันเป็นอย่างนี้ครับ เคยเห็นไหมครับ คนนินทาเรา คนเห็นว่าเราทำผิด แล้วเขาก็จำเราอ่ะมาไว้นินทาเสมอ เฮ้ย วิดีโอเนี่ยแย่ ทำอย่างนั้นไม่มีใครทำหรอก อะไรพวกนี้ครับ แต่ทุกท่านครับ คนเราเนี่ย อ๋อ เขาพูดแบบแบบนั้นน่ะ มันสร้างสรรค์ไหม เขาได้เสริมการสร้างสรรค์ให้เราไหม เขาทำให้เรามีความสุขไหม ไม่ เขาเป็นพวกเราไหม เฮ้ย มันไม่ใช่ คนเราเนี่ย เฮ้ย จะนินทาเราทำไม จะให้ร้ายเราทำไม จะคิดร้ายกันทำไม ถูกไหมครับ เฮ้ย มันไม่สร้างสรรค์ ไม่ใช่พวกเรา ไม่ใช่ความสุข ต้องให้น้ำหนักไหม ต้องให้ค่าไหม นะครับ อันนี้เนี่ย มีคนมาสอนผมนะครับ เพิ่งสอนวันนี้แหละ วันสองวันนี้แหละนะครับ จากนั้นครับ คำหนึ่งซึ่งเราต้องจำไว้เสมอ ฉันไม่ได้เป็นคนดี ผมจะเล่าให้ฟังนะ บางคนเนี่ย เราทำผิดนิดเดียวในอดีต พูดไปเรื่อยจนความผิดนั้นใหญ่โต แล้วเขาจดจำสิ่งนั้นไว้ ความดีมากมายของเราเขาไม่พูดถึง แต่ผมกำลังจะพูดอย่างนี้ ในอดีตฉันก็ไม่ใช่คนดี ตอนนี้ฉันก็ไม่ใช่คนดี ในอนาคตฉันก็ไม่ใช่คนดี แต่เรารู้ว่าเราก็มีดี ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกครับ แต่คนที่ด้อยค่าคนอื่นไปด่าไปจี้จุดเขา ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเขาผิดจริงคุณก็ไป ไปใช้ระบบของหน่วยงานก็ได้ ตรวจสอบ หรือใช้ระบบของชาติบ้านเมืองก็ได้ บ้านเมืองมีขื่อมีแปร การที่คนเราเนี่ยมันเหมือนกับคนทำผิดมากมายเลยนะ ไปรับโทษในคุกออกมาเนี่ย เราต้องยังต้องให้โอกาส แต่เนี่ยไม่ไม่ไม่ให้โอกาสแม้แต่ ผ่านการพิสูจน์ พร้อมกับเหยียบย่ำอยู่ตลอดเวลา เหยียบย่ำลับหลังอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย การใช้ทั้งหมดนี้เนี่ย ประกอบกันอยู่เสมอ อ่า มันป้องกันนะ มันป้องกันของไม่ดี โอ้ เราจะไปให้ค่าอะไร กับคนที่ไม่ได้ส่งเสริมพลังสร้างสรรค์แก่เรา ไม่ได้คิดจะเป็นพวกพ้องที่ดีกับเรา ไม่ได้ให้ความสุขหรือสิ่งดีๆกับเรา จะไปคิดอะไรทำไม ถูกไหมพี่ ไอ้ฉันไม่ใช่คนดี ฉันไม่ใช่คนดี ฉันไม่ใช่คนดีเนี่ย แต่ในลึกๆเนี่ยเราก็รู้แหละ เรา เราเราก็มีดีอยู่ อะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ เพื่ออะไรครับ ไม่ได้บอกว่าเอาไปประกาศกับคนอื่นนะครับ เอาไว้ใช้เรารู้ตัว ก็เราเฉยๆ คุณจะมาเขาเรียกว่าเล่นการเมืองน้ำเน่า หรือแบบชีวิตไม่สร้างสรรค์นะครับ เราก็เฉยๆ ไม่ได้บอกว่าให้ไปชี้แจงให้เขาฟังนะครับ ไม่ได้บอกว่าให้ไปคุยอะไรกับเขา ไปบอกว่าเออมันเป็นอย่างนี้แหละนะครับเฉยๆนะครับ ก็ก็เล่นไปตามเกมเขาแหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรก็ปล่อยๆเข้าไปบางทีนะครับ บางทีถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง เฉยได้ก็เฉย ถ้ามันเป็นบทบาทหน้าที่ก็ว่ากันไป เพราะอะไรครับ ผมไม่ได้บอกว่าคนที่เป็นอย่างนั้นผิดนะครับ เพราะว่าถ้าไปทำการบ้านสี่รอบอ่ะก็จะเข้าใจ คนก็จะไม่เป็นแบบนั้น จะพยายามลด จะพยายามเตือนตนเอง เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนเราเกิดมาเนี่ย ด้วยความไม่รู้ ด้วยความอยากความต้องการ ต้องการความพึงพอใจ เราไม่ใช่คนดีสมบูรณ์พร้อมหรอก แต่โลกเนี่ยก็มีกฎหมายกฎระเบียบนะครับ มีคือมีแปร แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีก็คืออะไรครับ บอกให้คนด่ากัน บอกให้คนติฉินนินทากัน ว่าร้ายกันอาฆาตแค้นแก่กัน ไปประจานความผิดของคนอื่น ผมว่านั่นไม่ใช่ระบบที่โลกที่ยุคเจริญแล้ว อาจอาจเป็นอาจเป็นโลกโลกยุคโบราณก็ได้ ที่ใช้การตำหนิ ใช้การนินทาใช้อะไรพวกนี้ แต่ผมว่าโลกยุคยุคใหม่เนี่ย มันมีกฎหมายมีกฎระเบียบมีอะไรก็แล้วแต่ ถ้าจะไม่ดีจริงๆ ใช้แบบนั้นดีกว่านะครับ อย่ามานินทาอย่ามาอะไรอะไรคือเขาเรียกอะไร น้ำเน่าหรือหรืออะไร แต่อันเนี้ยผมไม่ได้วิจารณ์ใครนะ แต่ผมกำลังจะบอกว่า เรารู้ทุกคนนะรู้นะครับ ทุกคนบางทีเนี่ย คือเขาก็ไม่ใช่คนดีจริงๆอะแต่เหตุการณ์นั้นมันผ่านมาแล้ว แต่เอาเขามาพูดทุกครั้งจนเสียหาย ไม่ลืมอย่างผมมาเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าคนนั้นเขาเคยทำเลวมา แต่เอามาพูดแล้ว แล้วความเลวบางอย่างเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ความเลวนะ บางคนเป็นอะไรนะ เป็นอดีตในเรื่องเพศของเขาอย่างเงี้ย เอ้า ก็ในวันนั้นอ่ะเขาคิดอย่างนั้น เขาชอบคนนั้น แต่วันนี้เขาเลิกแล้วเขาไม่สน เอ้าผิดด้วยเหรอที่เขาสรุปก็คือคนที่ถูกต้องคือคบคนเดียวตลอดชีวิต ผมว่ามันไม่ใช่นะ โอเคไหมครับ ก็คือถ้าคบคนเดียวตลอดชีวิตได้ก็ดี หรือจะคบกี่คน มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา มันใช่ความผิดเหรอ แต่แน่นอนผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นความถูก แต่มันใช่ความผิดเหรอ มนุษย์ผิดพลาด ตัดสินใจผิดไม่ได้เหรอ อะไรประมาณนี้นะครับ มันเหมือนกับคนคนนั้นอ่ะ เขาเป็นคนคดโกงนะ คนอ่ะบางคนมันเคยโกหกกันทุกคนแหละ มันเคยโกงเล็กบ้างบ้างบ้างน้อยบ้าง แต่ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาของคนก็คือความผิดของตนเองเนี่ย จริงๆแล้วก็มีนะ ก็ทำอยู่นั่นแหละ แต่ทำไมถึงไปเล็งเห็นความผิดของคนอื่น แปลว่าอะไรครับ เวลาที่เรามองเห็นความผิดของคนอื่นเนี่ย วิธีง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ หาความผิดของตนเอง โอเคไหมครับ เฮ้ย เห็นแล้วมันนี่มันผิด อ๋อ คนอื่นก็ผิด แต่จริงๆแล้วต้องเข้าใจว่า แนวคิดของการล้อมรั้วสถานีนะครับ วงรอบนอก วงรอบใน จากวงรอบที่สี่ของวิดีโอที่ผ่านมาเนี่ย คือผมก็จะไปทำอย่างนั้นจริงๆอะแหละ แต่อันนี้พูดถึงการจับจุดที่จะเล่นทุกวัน แล้วเสริมทำให้พลังสร้างสรรค์และความพร้อมเนี่ย มันดีขึ้น อย่างวันนี้เนี่ยเหมือนฟ้าประทาน ทั้งหมดเนี่ยคือฟ้าประทานนะครับ คนเรานะครับ อันนี้ผมไว้บอกลูกชายผมเลยนะ ก็คือชีวิตนี้เนี่ย เขาเรียกว่าความอดทนขันติ กิจกรรมการงานสร้างคน มันคืออะไรครับ อย่าไปยอมเด็ดขาด ต้องมีห้วงเวลาที่เราไปทำงานแบบดีๆ งานแบบดีๆนะ ทั้งที่เราอาจจะไม่ชอบ แต่เราสามารถทำมันได้นานพอ ไอ้ตรงนั้นแหละมันจะสอนเรา คือเราไม่ชอบมันเท่าไหร่นะ แต่มันดี แต่ทำยังไงเราเราเราถึงจะทำงานกับมันได้ บางทีเนี่ย อย่างวันนี้เนี่ย ผมทำงานตั้งแต่ก่อนเที่ยงจนถึงสี่โมงเย็นโอ้โหเป็นงานที่หนักสำหรับผม แล้วผมไม่ชอบด้วย วิธีการก็คือ ผมทำมันด้วยด้วยจิตว่าง ไม่คิดมาก สักแต่ว่าทำไป เหนื่อยไหมเหนื่อย อยากเลิกไหมอยากเลิก แต่เรารู้ว่า แต่มันก็มีคุณค่าที่เราจะไม่เลิก เราจะต้องทำให้มันเสร็จนะครับ เราก็ต้องเติมคุณค่าตัวนั้นแหละไปนะครับ มันคือความอดทน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเวลาที่เราจะไปดีกับการท้าทาย โอ้โห เราตั้งใจจะเป็นนักฟุตบอล เราไปเตะ มันเป็นอย่างนี้จริงนะครับ ผมเหยาะแหยะมาทั้งชีวิต เป็นคนที่ออกกำลังกายก็ออกกำลังกายได้ บางทีก็นานนั่นแหละ แต่มันไม่ต่อเนื่องนะครับ บางทีมันประเดี๋ยวประดาว มันไม่ครบเซต แต่ต่อไปเนี่ย เรารู้สามจุดนี้แล้ว เรารู้จุดสุดท้ายแล้ว ไอ้ที่บอกว่าการทำดีๆให้นานเนี่ยนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ชอบ แต่เราต้องเคยบ้าง มันเหมือนกับกำหนดเดือนนึงสักเดือนนึง เราไม่ชอบอ่านหนังสือหรอก แต่จะมาอ่านหนังสือให้นานพอ ไม่ได้บอกว่าให้นั่งแล้วอ่านหนังสือนะครับ อ่า ถ้าเมื่อยก็ต้องเปลี่ยนเป็นอิริยาบถอื่น เป็นนอน เป็นเดิน เป็นอะไรบ้าง แต่ไม่ได้บอกว่าให้ให้นอนอ่านหนังสือตลอด อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ มันต้องเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ อ่ะ อ่านหนังสือให้นานพอ อย่างเช่น เราเราหาเงินไม่เก่งหรอก เราออมเงินไม่เป็นหรอก แต่ยืนหยัดการออม ออมทุกวันเลยวันละห้าบาท เพื่ออะไรครับ สร้างนิสัยและความเคยชินในการออม ผมไม่ได้บอกให้ให้หยอดกระปุกนะ แต่เรามาหยอดกระปุกวันละห้าบาท เราจะเคยชินกับการหยอดกระปุก ซึ่งผมก็ไม่เคย ผมก็คิดว่าแล้วจะทำไปทำไม รอ รอไปฝากตอนต้นเดือนเงินเดือนออกก็ได้ คิดอย่างนั้น แต่เราจะฝึกนิสัยไง มันก็แค่ห้าบาทเอง ห้าบาทไม่ไหวใช่ไหม บาทเดียวนะครับ เราจะเคยนะ เรา เรา เราจะแบบเสียดายเงินน่ะ หยอดวันละบาทเลย ให้รู้ว่าเราเอาเงินเนี่ย ไม่ ไม่หยอดกระปุกนะครับ อาจจะใส่กระบะก็ได้ เงินบาทหนึ่ง เรา เราไม่ต้องกลัวมันหายเนี่ยใช่ไหมครับ เพราะมันแค่บาทเดียว เดือนหนึ่งก็สามสิบบาทเองนะครับ ถ้าห้าบาทก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอง ทุกท่านครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ มันคือการที่เราไปทำอะไรแบบดีๆได้นานพอ ทั้งที่เราไม่ชอบนัก อันเนี้ย ลองท้าทายตนเองให้ไปสัมผัส บางทีมันเป็นความเหนื่อย มันเป็นขันติ แน่นอนก็อยากให้ไปเปิดไอ้บารมีสิบทัศหรือสามสิบทัศของ พระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้า อยากให้ลองดู เพราะว่าผมเอาไว้บอกตัวเองและคนที่ผมรัก แล้วมั่นใจว่าจะมีคนที่ไปลองแล้วย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ แล้วนำไปสู่การที่เป็นทีมดีจริงๆ ในแบบของท่านและหมู่คณะ แน่นอนผมก็อยากเจอใครสักคนที่จะมารวมทีมตั้งสถานีดีๆ วงรอบนอกวงรอบใน มีการสร้างกุศลเอาไว้นะครับ ที่พูดเนี่ยจริงๆนะ คือข้อเสียคืออะไรรู้ไหมครับ คือคนคิดว่าผมมาไปวิจารณ์เขา แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้วิจารณ์จริงๆ นะครับ ไม่ได้วิจารณ์เลย เพราะว่า คือ คือถ้าถามว่ามันคืออะไร คือเด็กคนหนึ่งซึ่งกำลังปรับ ปรับปรุงแก้ไขชีวิต ของตนเองอะ อยู่ตลอดเวลา แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็เจอจุดพลังสร้างสรรค์อะพูดง่ายๆนะครับ ผมเคยได้ยินข่าวจริงนะ มีพระที่เป็นนั่งอยู่ในถ้ำนานๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีคนแบบไปทำบุญไปเสนอตัวไปอะไรกับท่านเยอะมากนะครับ เช่นเดียวกันครับ เราไม่จำเป็นต้องพาตัวเองไปนั่งในถ้ำนานๆก็ได้ ทุกเช้าอ่ะ อืม จะนั่งสมาธิก็ได้ จะสวดมนต์ก็ได้ จะได้หมดเลยนะครับ จะคิดดีนวดนวดตัวทำตัวเองให้สดชื่นแจ่มใสได้หมด ก็คืออยู่ดีๆก็สดชื่นแจ่มใสมีพลังดีคึกคัก สงบเย็นเป็นประโยชน์อะไรก็ว่ากันไปอยู่ดีๆอ่ะทำไปเถอะนะครับ จากนั้นเนี่ย กิจกรรม กิจกรรมที่ต้องทำอยู่แล้วก็ดึงพลังมาใช้ให้ดี ต่อไปกิจกรรมท้าทาย กิจกรรมที่จะ บางทีมันทำไม่สำเร็จนะ แต่ก็ไปทำมัน แต่ทั้งหมดรากฐานมันคืออะไรครับ คนที่เคยเหนื่อย เคยทำนานๆ เคยอึด เคยอะไรแบบเนี้ยนะครับ ทุกท่านครับ ทั้งหมดก็อย่าลืม สุข สร้างสรรค์ พวกพ้อง พวกเรา เอ้ย อย่างเงี้ย คนอะไร แทนที่เป็นพวกพ้องกัน กับจะมาสร้างความเป็นศัตรูอยู่ทุกวัน อันนี้คิดในใจไม่ต้องพูดเฉยๆ ปีกๆตัวไป บางที บางทีผมก็ยอมให้เขาบูลลี่นะ ครับครับ โอเคครับ ช่างมันเถอะนะครับ หลังจากนี้ก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ยอมให้เขาบูลลี่ไปนะครับ แล้วก็ ไอ้พวกที่แบบอะไรนะ เฮ้ย คุณนินทากันมันเป็น ไอ้เครื่องมือในโลกใบนี้เหรอ ด่ากันเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในโลกใบนี้เหรอ มันเป็นอารยธรรมเหรอ มันเป็นอะไรนะ ไอ้พฤติกรรมของผู้เจริญเหรอ <laughs> อะไรประมาณนั้นเนาะ โอเคไหมครับ นี่อะไรใส่สีตีไข่ด้วยบางทีอะนะครับ แต่ถ้าแบบว่าเนี่ยอย่างถ้า ตำหนิผมเรื่องวิดีโอเนี่ยทำไมไม่ไม่บอกต่อวิดีโอหกร้อยแปดสิบเจ็ดไปทำไมเลือกบอกวิดีโอที่รู้สึกว่า ถ้ามาดูคือบางวิดีโอผมก็ไปอัดแบบงงๆมึนๆไงคือเพิ่งเพิ่งเจอปุ๊บใช่ไหมก็มาอัดนะครับแล้วบางทีมันก็พูดอะไรที่แบบไอ้นี่มันไม่คลาสเอออะไรมันมัน low class อะไรประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับเพราะอะไรครับหลังจากนั้นผมก็ตกผลึกแล้วยกเป็นอย่างอื่นไปเลย ผมก็ไม่ได้ย้อนกลับไปลบวิดีโอหรืออะไรหรอกเพราะอะไรครับมันสะท้อนให้เห็นอย่างนี้ครับพี่ ก็คือคล้ายๆกับว่าคนหนึ่งอ่ะเขาจะเป็นนักร้องที่เก่งได้เพราะเขาซ้อมตลอดในวันที่เขาไม่เก่งนั่นแหละนะครับเราอยากให้เกิดการพัฒนาด้านต่างๆก็คือคนที่เขาทดลองซักซ้อมเขาแสดงออกแม้แต่ในวันที่เขาไม่เก่งนะครับอย่างวันนี้เนี่ยผมยอมรับจริงๆว่าอันนี้มันก็ไม่ได้เก่งนะครับพี่แต่มันจะ spark ง่ายๆขึ้นมันคือการจุดประกายชีวิตพลังงานขับเคลื่อนชีวิตทั้งปวงเนี่ยได้ง่ายขึ้นถ้าเรามาจงใจเล่นร่วมกันแล้วจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมให้มันส่งเสริมซึ่งสถานีต่างๆที่ผมจะส่งเสริมพวกเรากันเองที่มากับพวกเรากันเองที่จะสมัครใจมาทดลองเนี่ยมันก็คือการเสริมสร้างพลังดีเป็นสถานีเนี่ยเสริมสร้างพลังดีมันจะไม่ใช่แค่อารมณ์อาการแต่มันจะเป็นภูมิปัญญาของอารมณ์อาการและการปรับสภาพบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเสริมพลังดีให้กับกิจกรรมนั้นๆคนที่เคยเคยเล่นเคยจริงๆจนกระจ่างนั่นแหละนะครับก็จะเข้าใจอ่ะแล้วมันจะเคยเล่นเคยจริงๆได้ยังไงผมก็นอนผมก็เปิดวิดีโอนี้ฟังนะครับก็ฟังเล่นๆไปไม่เข้าใจอะไรบางอย่างผมก็ย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขหกร้อยแปดสิบหกก็แค่นั้นจริงๆนะครับมันก็แค่นั้นแต่ถามว่าจริงๆแล้วได้จำไหมมันก็ไม่จำเพราะว่ามันเคยชินกับการอยู่ดีๆก็เฮ้ยแล้วจะทุกข์ไปทำไมมีความสุขดีกว่าเฮ้ยซึ่งความทุกข์หลายครั้งเนี่ยมันเกิดจากคนคนที่ไม่เข้าใจหนึ่งอะไรคนไม่ไปทำการบ้านไอ้แล้วก็ไปลองไปคุยกันเป็นรอบๆสี่รอบอ่ะแต่คุณยืนหยัดที่คิดว่าคุณจะทำให้หน่วยงานสังคมมันเจริญได้อย่างบริษัทขายไก่เขายังแบบโอ้โหมีการประชุมกันบ่อยๆประประชุมสายงานเฉพาะร้านนะแล้วประชุมหลายๆร้านอ่ะโครงข่ายร้านในละแวกอ่ะเขาจับกลุ่มมาคุยกันดูว่าพัฒนาการของตรงนั้นคืออะไรอะไรคืออะไรแล้วเขามี career path หรือความก้าวหน้าในสายงานที่มันชัดเจนอ่ะคือเพลินว่าผมไปนั่งแล้วเห็นพอดีนะครับแล้วรู้สึกว่าเออเคยมีไหมครับหน่วยงานครอบครัวที่ไม่ยอมคุยกันเลยไม่ยอมปรับการที่จะเป็นระบบเป็นวงจรเป็นพลังที่ดีให้หมุนวนประสานส่งเสริมกันมีไหมครับบางคนที่แบบเฮ้ยแอบกักเชิงจ้องผลประโยชน์ที่มากกว่าเขาเรียกว่าการไม่สมดุลและไม่ก้าวไปด้วยกันในผลประโยชน์และความพึงพอใจร่วมกันคือพวกเราเนี่ยมาทำงานเพื่อผลประโยชน์และความพึงพอใจที่จะที่จะตกอยู่กับทุกคนผมไม่ได้บอกว่าต้องเท่ากันนะแต่เขาว่ามันมันยอมรับได้อะไม่ใช่แอบกักเชิงเล่ห์เหลี่ยมจนมันรับไม่ได้เข้าใจไหมครับคือคือคือก็เขาเขารับไม่ได้เขาทนรับไปแต่ใจพลังมันไม่มาแต่การที่เรา นอกจากสร้างสรรค์เพื่อผลประโยชน์ความพึงพอใจร่วมกันแล้วเนี่ยเรายังคำนึงถึงความ เจริญยั่งยืนด้วยมองไปข้างหน้าเพราะอะไรครับ เขายกระดับพัฒนาไปทั้งหมดถ้าเราแค่ทรงอยู่แบบเดิมๆเนี่ย หันกลับมาแป๊บเดียว เราล้าหลังแล้วแล้วพอล้าหลังเนี่ย พอมันเกิดการเปรียบเทียบแล้วมันเกิดการถดถอยเป็นพลังงานที่ถดถอยก็ใจใจมันฟอโอ้ยเขาไปไกลแล้วอ่ะแต่เรายังย่ำอยู่เหมือนยี่สิบปีที่แล้วอ่ะแต่จริงๆแล้วมันเสื่อมมันถดถอยด้วยความสามัคคีก็ไม่มีเพราะอะไรครับ ไอ้คนนั้นอย่างนี้แล้ว เราจะเราอ่านเกมไปยาวๆอ่ะรู้ว่าอ้าวแล้วอะไรมันดีกว่ากันอ๋อก็นี่ไงยืนหยัด มันจะทรุดโทรมมันจะไม่ยั่งยืนก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ฉันได้ไปก่อนฉันได้ไปก่อนฉันได้ไปก่อนเอ้ยอย่าโกรธผมของพวกนี้อย่าโกรธผมนะครับต้องเอาไป คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกว่าไอ้ที่ผมพูดอย่างเงี้ยเป็นการประจานเป็นการว่าหรือ เป็นสิ่งที่ท่านจะสามารถไปคิดได้เองแล้วรู้ว่าเฮ้ยเราเกิดมาชาตินึงเนี่ย การที่เรากระจ่างและ เริ่มต้นชีวิตใหม่ตัดตึ้ง กลายเป็นแบบ spark อะคือเหมือนเป็นเด็กอะ เหมือนเป็นเด็กแต่ไม่ใช่เป็นเด็กนะครับเป็นเด็กที่มีความรู้แบบผู้ใหญ่แหละแต่พลังมันกระชุ่มกระชวย โอเคไหมครับในทุกๆด้าน โอเคไหมครับก็ชื่นใจนะครับ คือถามว่าผมอัดวิดีโอนี้ไว้ อีกคำตอบหนึ่งก็คือ ผมยอมแล้วครับอ่ะผมยอมจริงนะทุกวันนี้ผมยอมยอมแล้วครับแต่ผมมั่นใจครับว่าถ้าดูหกร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วย้อนกลับไปหกร้อยแปดสิบหกแล้วย้อนกลับไปถึงหกร้อยเจ็ดสิบสาม ผมว่า จะให้อภัยผมทั้งหมด และ จะบอกต่อวิดีโอให้ดูว่าเออดูหกร้อยแปดสิบเจ็ด ย้อนกลับไปหกร้อยแปดสิบหก แล้วย้อนกลับไปถึงหกร้อยเจ็ดสิบสามแล้วเอามาคุยกัน แล้วนำไปสู่การที่เราบางครั้งมันต้องเหนื่อยหน่อยในการสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนแต่เราก็ฉลาด ที่ทำให้มันง่ายทำให้มันสนุกทำให้มันแบบน่าเล่นน่าทำอ่ะ นะครับ ซึ่งมันจะเสร็จในวันเดียวไหมมันจะไม่เจอปัญหาเลยหรือไม่ไม่มีทางนะครับแต่ผมว่ามันดีกว่า ฝืนมาทำดีกว่า ทำให้ถึงดีกว่า เรามาช่วยกันดีกว่าขอบคุณครับ